สวัสดีชาวเกมเมอร์เนี่ยนะตอนนี้คุณก็อยู่กับผมนี้กับ DevilGamer นะจะอยู่กับเกม Resident Evil นี่นะครับ เนี่ย นะ ฮัลโหล เฮ้ สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับตอนนี้กูก็อยู่กับผมนะกับ DevilGamer แล้วก็อยู่กับเกม Resident Evil เนี่ยในโหมดAbove No Mercy นะฮะแล้วก็อยู่กับ ใครครับฮัลโหล
ฮะเดี๋ยวผมวะ เดี๋ยวผมนะนายเอเจนต์นะฮะ
Agent 47 Hitman Absolution
เนี่ย ไปกดเลยกดเลย
นะอันนี้ก็เป็นโหมดไม่ได้แข่งกันมา co-op เหมือน co-op แบบยิงซอมบี้ขำๆโอเคเราจะเริ่มเล่นกันเลย
ใช่ไปเลยไปเลยไปเลย
Agent จวย
เอเจนต์โจหัวเข่นไง
ผมก็จะเล่นเป็นเจคเวสเกอร์นั่นเองนะครับ
ผมก็จะเล่นเป็นเอเจนต์เนี่ย
ฮะ อันนี้กูจะมาถามมึงเว้ย
อ่ะถามว่า
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันวะ
คำถามเลย อ๋อคำถามโลกแตกอะ
คือบอกตรงเลยนะคำถามนี้นี่
อืม
รอข้ามเวลาให้มันโหลดเสร็จ
เอ๊ะ <laughs>
คือกูไม่มีมุกจะเล่นทำนองนั้น
คือมัน ใช่ไปเลย ไปไป ไป
เอ้ยอย่าอาย
อ่ะ
อร่อย
อะไร
ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินแหน
เราจะทำการทดสอบฝีมือตัวเองคือการ
ทำยังไงไม่ได้ยิน
เตะซอมบี้เข้าให้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บอะไร
เอ้ยมึงมาช่วยกันมั่งก็ดีนะ
เก็บยาไปเนี่ยเดี๋ยวผสมยาไปเลย
ดูมัน ดูมันไม่มาช่วยเพื่อนเลย ไม่เป็นไรครับผมเห็นเกมสำคัญกว่าเพื่อน
โอ้โหดูผมพูดเออ
กูไม่ช่วยมึงด้วยอ่ะ
ใครไม่ทำอะไรวะ เก็บของดูของ
นี่ครับเราจะให้ของ support เข้าไป นี่คือของ support นะให้คุณ Agent 17นะ เอ้ยแม่ง lag ๆว่ะ
เป็นสไลด์หน่อยก็จบแล้ว อุ้ยเอ้ยไอ้นี่วับได้
ไหน
วะ
ไม่มีตัว warp มัน lag เน็ตกูมากกว่า
มายิงมายิงมายิงมา ไม่แหละ
Rider Kick อ้าวเฮ้ยจำ ตายแล้ว กูแม่งรู้สึก lag ๆนะเนี่ย
แตกเน็ตครับตอนเนี้ย
ใช่ฝนตก
บ่องตรงนี้บ่องเลย
เมื่อวานมาเล่นไม่เห็น lag ขนาดนี้เลย
ไม่ตอนนี้ฝนตกไง
ใช่มัน lag เน็ตกูอะ ไปแล้ว
เออ
เรียบร้อยครับ แล้วก็ควงสวิง
ยิงยิงหัวแตกหัวแตก
โอ้ ลืมบอกโปรเจกต์ที่
ไอ้นี่มาไหม มา
เรามาเล่นกันนะโปรเจกต์นี้ก็คือโปรเจกต์ Derp to Game นั่นเองนะฮะ
ตายอ่ะ
เป็นโปรเจกต์ที่มาเล่นเกมแบบเป็นเหมือนมัน โหมดเสริมเล่นๆน่ะ
โคอกัน
ทำนองนั้น มันบอกไม่ถูกเหมือนกันอ่ะเป็นแบบเหมือนเล่นด้วยกันแค่นั้นอ่ะ ช่างแม่งเถอะขี้เกียจอธิบาย ก็ยินโปรเจกต์นี้ทำเพื่อยินดีต้อนรับสู่วันเปิดเทอมของพวกเรา นั่นเองนะครับ แล้วเปิดเทอมกันเราต้องทำอะไร
อืม เล่นเกมอะ
เปิดเทอมแม่งยังจะเล่นเกม
โมโตละ โอ้ย
ช่วยกูด้วย ไอ้มันมาแล้ว มาดินี่มา
เรียบร้อยเหยียบหน้าไปทีนึง
ดูตอนนี้คุณวอฟสเกม
เยอะเยอะ
โยเยโยเยเว้ยโยเย
โอ้ยลงลงต้องลงต้องลง
เก็บให้หมดเลย
ต้องลง
โอ้ยเยอะว่ะแม่งไม่น่าลงตามมึงมาเลยไอ้สัตว์
นี่
ไปแล้วลงด้วย
โยนไปอ่ะโอ
ไหน้เอามั่งเอามั่งเอามั่งอีกสักหนึ่งดอกตูม
โห hardcore มา
เวลาจะหมดแล้วเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวทำกันแต้มนี้
เดี๋ยวเก็บเวลา
เพียงเพื่อหยุดให้เธอไม่ไป เออ สุดแล้วสุดแล้วสุดแล้ว
นี่
เกือบไม่ทัน
เอื้อได้เวลาแล้ว
ต้องแดกยาครับ แดกยาสักสองอัน
ที่ถามว่าทำไมมาถึงไม่เก็บเวลาก่อนให้ตีซอมบี้ทำไมก็เพราะว่ามันเป็นสไตล์ของพวกเรานั่นเองครับ
เรียบร้อย
เก็บเวลาที่หลังยิงซอมบี้ก่อน คือมันเป็นเรื่องส่วนตัวเข้าใจปะมึงไม่ต้องมายุ่งกับพวกเรา
เธอเป็นเรื่องส่วนตัวของฉัน
ไอ้เฮี้ยนี่ก็เป็นเพลงหมดเลย
<laughs> แล้วใครยิงวะใครไม่ยิงวะ
ไอ้
โอ้
จะมาเกาะกวนสัตว์นี่
hardcore hardcore มึง hardcore ตูม
โอ้ยเอียระเบิดแสงเดี๋ยวระเบิดไฟกูบ้างเนี่ยเป็นการตูม
โอ้โห
Elephant Killer Elephant Killer เนี่ย Elephant เฮ้ยกระสุน
ลักษณะ
ไอ้กระสุนหล่นเต็มเลย
ยิงเทียตัว ดูมันดูมัน
กระสุน
โอ้โหใจเย็น ไปโกรธใครมาวะ
กูมาระบายไอ้นี่ก็ส่องสะไดมันเลยเนาะ กูไปเก็บของแล้วโอ้ยกระสุนเต็มเลยโอ้โห
เฮ้ยศูนย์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 เต็มเลย อุ้ยโ
กระสุนเต็มเลย
ดโดโดโด
โดยหมด
เย็ด
กูบ้าไปแล้ว
เอาให้ของหล่นของหาย
เฮ้ย
เอ๊ะโอ้โหกระสุน
เอาเฮ้ยกดผิด <laughs> เฟลไม่เป็นไรแล้วเดินคลิกแต่
เฮ้ยหมา หมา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 
ไหนห มาเจอ Elephant Killer กูไหมล่ะ
หมาตายแล้วเว้ยเฮ้ยหมาตายเร็วว่ะ
เอาเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหาย Elephant
หมาขย้ำหมาขย้ำคอ
Elephant Killer
หมาไม่
Elephant Killer
เฮ้ยไม่ใช่หมาว่ะไอ้นี่มันคนนี่ว่ะ
Elephant Elephant Killer
อุ้ยหมาขย้ำหมาขย้ำคอ
เฮ้ย กระสุนหมด
อืม
เฮ้ย ไอ้นี่มันคือตัวอะไรวะระเบิดไฟ
เฮ้ย
เรียบร้อย หมดกันไป
มันเสียงมันเสียง
ตอนนี้เราไงวิ่งหนีกันแล้ว
อุ้ย
ระเบิดโอ้
อุ้ย
ยนี่มันการระเบิดอะไรกันเนี่ย
นี่มันผีนักดับเพลิงนี่หว่า
เวลาก็จะหมดแล้ว ระเบิดกันไป โอ้โหไอ้เดอร์คิกแต่
ไม่รู้วันทำเลย
โอ้โหระเบิดเลยตูม
เฮ้ย เกือบ
ไม่ต้องเก็บไว้ลงเวลากันแล้ว แป๊บหนึ่งธุระเข้า
ทำไมนะถึงไม่เก็บเวลากัน <laughs> มันไม่ช่วยด้วยอ่ะ เออไปเพิ่ม เนาะ
มาแล้วมาแล้ว
ถ่ายอยู่ไหม
ตายตายตายเมื่อกี้แม่งไปเอาของกินว่ะ
โอ้ มีนะ
มีเวลาเอาของกินโอเคครับวันนี้สำหรับ โปรเจกต์นะฮะเกม Resident Evil 6 โปรเจกต์ Derb to Game ก็จบแค่นี้แล้วก็ ทำ
Yes
เกมเนี้ยโปรเจกต์แบบเนี้ยจะมีอีกหลายๆเกมไม่ใช่ Resident เกมเดียวนะครับ
ใช่ครับผม
จะเป็นเกมอะไรก็คอยติดตามชมกันได้ที่ ลิงก์ที่ขึ้นทางล่างนี้เลยครับ ไม่มีกูทำไม่เป็นลิงก์ที่ขึ้นด้านล่างเนี้ย
เดี๋ยวรางเนี้ยรางเนี้ย
ล่างไหนวะกูทำไม่เป็น ล่าง description เอ้า โอเควันนี้
ง่ายนะ
ขอจบเพียงเท่านี้บ๊ายบาย
ไปบอย
บอน